ขอกราบสวัสดีเพื่อนชาวไทยหัวใจโปเกมอนโกนะครับผมในช่วงเวลาเย็นนะครับผมมาลองตีเจ้า แบเกียวดูนะครับว่าจะ มี shiny ให้ผมหรือเปล่านะผมลองตีด้วย ID เดียวนะครับมาลองดูกันครับว่าจะ ได้หรือเปล่าฟลุกหรือเปล่านะครับไปกันเลยมา โอ้โห มาแล้วครับผม <laughs> นี่ครับ แบเกียว แบเกียวแม็กเกียวนะครับโอ้โห เจ้าแม็กเกียวครับเจอกับเจ้าลูกออสนะครับผม เฮ้ยแต่โอ้โหตีไม่แทบไม่ลงเลยครับ <laughs> ต้องใช้ท่าอะไรสู้กับเขาครับเนี่ยน้ำใช่ไหมแต่ตัวนี้มันเป็นตัวต่อสู้นะ โอ้เดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวหน่อยดีกว่าครับโอ้เป็นท่าต่อสู้ให้ผมหมดเลยอะครับแหมไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมาลองดูครับว่าจะสามารถเอาลงหรือเปล่านะ153 วินาทีครับจับเจ้าธาตุมังกรธาตุต่อสู้ธาตุดินอะไรงงไปหมดแล้วครับทำไมจัดตัวให้ผมเป็นแบบนี้เนี่ยมาดูกันครับ <laughs> ว่าจะรอดหรือไม่รอดนะครับโอ้โหตัวไหนมันจะตี damage แรงๆเนี่ย กาดอนสิ กาดอนกาดอนกาดอน โอ้โห13,000นะครับเจ้าแม็กเกียวนะครับตัวนี้นะครับผม โอ้โห โอ้ยแทบไม่ลงเลยครับผม เอาละครับเอาเจ้า ไคริกี้มาสู้แล้วกันนะนะครับน่าจะลงเร็วดีนะ <laughs> เปลี่ยนหลายตัวเหลือเกินนะครับ ไม่รู้ว่าต้องใช้ตัวอะไรสู้กับมันถึงจะชนะครับเนี่ยโอ้โหตายแล้วไม่ได้ดู ข้อมูลมาก่อนเลยครับ เหลือ100วินาทีครับกับครึ่งหลอดสีเขียวนะจะรอดไหมเนี่ย <laughs> มาดูกันครับ100วินาทีกับครึ่งหลอด ก็น่าจะได้นะครับก็เห็นจัดเจ้าตัวธาตุ fighter มาหมดเลยนะ ธาตุต่อสู้หมดเลยนะครับ fighting น่าจะ ให้เราใช้ท่านี้ต่อสู้กับเจ้าแม็กเกียวเนี่ยนะครับ ภาวนาให้เป็น shiny นะครับผมเหลืออีก70วินาทีสุดท้ายแล้วนะตีทันหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ทันนะไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับผม ก็สบายๆนะมาลองดูกัน อุ้ยตายไปหลายตัวเลยครับ โอ้โหกาดอนอย่าเพิ่งครับกาดอนเดี๋ยวเอาลูกออสก่อนดีกว่า ลูกออสนะครับน่าจะช่วยได้เยอะกว่านะครับผม1นาทีสุดท้ายแล้วครับไหวไหม ตามใจเธอดูไหวหรือเปล่า <laughs> เอาละครับผม โอ้โหยังไม่ยอมครับยังอึดอยู่ครับแล้วลูกออสผมก็ตายไปอีกหนึ่งตัวครับ กาดอนมาอีกแล้วครับ40วินะตีไม่ทันนะครับกาดอน เอาจิราดอสดีกว่าครับน่าจะเป็นเรื่องเป็นราวกว่านะ โอ้โห เกียราดอสครับขอชาร์จพลังสัก2ทีนะ จะรอดหรือเปล่าโอ้ย23วิแล้วครับ23วินาที20วิแล้วครับ เฮ้ยทำไมมันถึงยากขนาดนี้ครับผมงงเลยครับโอ้แล้ว10วิสุดท้ายครับจะรอดหรือเปล่าครับ เฮ้ย งงครับงง9 8 7 6 5 4 3ชนะแล้วเฮ้ยอะไรเนี่ย เจ้าแม็กเกียวครับโอ้ยผมตายไป4ตัว 3-4 ตัวเลยครับผม เอาแทบไม่ลงครับโอ้ยได้ rare candy มาคุ้มแล้วครับ8เม็ดครับ <laughs> ไม่ต้องใช้ shiny ก็ได้นะ โอ้โหจะจัดนะอึดมันอึดเหรอครับหรือว่าอย่างไรใครรู้ช่วยบอกทีครับ เกิดอะไรขึ้นกับเจ้าตัวนี้ แล้วก็ไม่ใช่ shiny ครับโอ้โห1213ครับ อู้มันเกิดอะไรขึ้นครับเมื่อสักครู่ตีเกือบไม่ลงครับ ID หลักด้วยนะครับ ID เดียวนะ น่าจะเป็นเพราะว่าใช้ ตัวธาตุที่ไม่เหมาะนะ <laughs> ตัวธาตุที่ไม่น่าจะรอดนะครับมันก็เลยเป็นเยี่ยงนี้นะครับผม โอ้โห อะไรกันครับ จับค่อนข้างจะยากด้วยนะครับขอเก็บ candy ไปก่อนแล้วกันนะครับอ้าวได้แล้วเรากำลังจะบอกเลยว่าจับยากนะครับ บอลที่2ครับเรียบร้อยครับผม โอ้โหตัวนี้ครับ สุดๆจริงๆครับ เป็นธาตุดินแล้วก็โลหะนะนะครับ เราต้องใช้อะไรสู้กับเขาเนี่ย <laughs> โอ้ไฟนะต้องใช้ไฟก็ไม่ได้อีกติดดินนะ โอ้โห ก็น่าจะเป็นน้ำ หรือว่าอะไรครับ น้ำกับพืชเหรอใช่ไหม นะครับเอาละครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับขอจบไว้ในเพียงเท่านี้เลยนะครับมาตีเจ้าแม็กเกียวเล่นๆครับช่วง 17 นาฬิกานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะมีอะไรต่อนะครับผมสวัสดีครับ